สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นงานติดตั้งประตู UPVC บานเลื่อน 2 ชุดนะคะ เป็นงานติดตั้งที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร แล้วก็การติดตั้งประตูของเรา 2 ชุดนี้จะทำเป็นแบบ ตัวธรณีล่างจะเสมอกับพื้น เพราะว่าบ้านลูกค้ามีผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ ก็ป้องกันการเดินสะดุดเวลาเข้าบ้าน การติดตั้งแบบนี้เราก็ทำให้ลูกค้าหลายหลังนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการการติดตั้งที่แบบ เสมอพื้นแบบนี้ก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เวลาที่ออเดอร์งานค่ะ
บานเลื่อนสลับนะครับ หลังการแก้ไข โอเคแล้วครับ โอเคแล้วครับ
การติดตั้งของเราทำโดยทีมช่างผู้ชำนาญงาน แล้วก็มีการเทรนงานกันตลอดนะคะ ดูขอบมุมนะคะ การเชื่อมงานเราจะมีการรับประกันน้ำไม่เข้า 100% และภายในกรอบ และก็บานของชุดประตูหน้าต่างทุกชุดนะคะ เราก็จะเสริมเหล็กหนาให้เพื่อบานไม่โก่งโค้งงอในอนาคตใช้งานได้ลื่นไหลยาวนานค่ะ
อันนี้เป็นบานเลื่อนสลับนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ จะมองไม่ค่อยชัดละ ด้านล่างนี่ยังไม่ได้ทำปูนนะครับ ผมเอาไม้รองไว้ นะครับเพื่อให้ช่างปูนเข้ามา ทำปูนและปูกระเบื้อง ครับ อันนี้มือจับเหมือนกัน นะวิธีการล็อกก็เหมือนกับบาน เลื่อนสี่นะครับ ก็คือมีกุญแจกับ มือจับ นะครับ วิธีการล็อกก็คือดันชน มันจะมี gripper อยู่นะครับ gripper รับล็อก แล้วดันชน ปึ๊บแล้วก็สับลง สับลงปุ๊บหมุนกุญแจเนี่ยการล็อกก็หมุนไปทางซ้าย ทำให้ดังคลิก นะครับให้อยู่ในแนวนอน นะจึงออกได้ การเปิดบ้านก็หมุนไปทางขวา ดังคลิก แล้วก็สับมือจับขึ้น นะครับ อันนี้คือเปิดบ้านแล้ว ด้านในนะครับ มาพร้อมมุ้งลวด บานใหญ่นะครับ ด้านในการล็อกก็เหมือนกัน นะครับเริ่มมืดแล้ว นะครับดันชน เอาจับลงนะครับแล้วก็ บิดลูกบิดนะครับไป ทางซ้ายนะครับอันนี้คือล็อกแล้ว นะครับจะปลดล็อกก็ทางขวา นะครับ ให้ไปทางซ้ายนะครับนี่บีบทางขวานะครับ นี่บีบทางซ้ายนะครับ ล็อก อีกข้างนึงจะเป็น เรียก pop up นะครับ การใช้งานเนี่ยต้องให้อยู่ในให้การจับอยู่แนวนอน นะครับ พออยู่แนวนอนปุ๊บก็ดันชน ดันให้ชนนะครับแล้วก็เอามือจับลง นะอันนี้คือล็อกแล้ว นะครับ อันนี้ข้างในก็ท่อนี้เสมอกระเบื้อง นะครับเสมอกระเบื้องเลย นะเดิมจะมองไม่เห็นไม่มีไฟเลยนะครับ โอเคครับ ข้างล่าง ช่างปูนยังไม่ได้ ทำปูนนะครับ การใช้มือจับนะครับ ครับดันบานเข้าหากันนะครับ แล้วก็สับมือจับลง การล็อกบ้านนี่คือหมุนไปทางซ้ายนะครับ ล็อกดังคลิกแล้วก็หมุนกลับมาครึ่งรอบนะครับ ก็ดึงออก นะครับการเปิดบ้านก็ เสียบแจเข้าไปหมุนไปทางด้านขวานะครับแล้วดังคลิก หมุนไปจนสุดนะครับแล้วก็กลับมาครึ่งรอบ แล้วก็ออกนะครับ มืดแล้วนะครับ ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ดันบานให้ชนเข้าหากันนะครับ แล้วหักมือจับลง พอหักมือจับลงปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็น ตัวหมุน กุญแจนะครับ ให้เราหมุนไปทาง ขวานะครับ ปึ๊บ ให้ดังคลิกนะครับอันนี้คือล็อกแล้วครับ ล็อกไม่สามารถเปิดได้ละ ปลดล็อกก็หมุนไปทางซ้าย ดังคลิกนะครับ แล้วก็ จับมือจับให้อยู่ในแนวนอนแล้วก็ดันออก นะครับ โอเคครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ ธรณีนี้เสมอกระเบื้องนะครับ มีด้านล่าง มุ้งจะมุดลงไปในร่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ